โอ้โหถ้าถ้าพี่จะกดตัวเลย อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับสำหรับวันนี้ก็มีรถมาลงเทรลเลอร์ใหม่นะครับมีมาด้วยกันทั้งหมดห้าคันอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเริ่มชมกันได้เลยสำหรับคันแรกนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สองพันสิบแปดอ่ะเดี๋ยวดูสำเนารถกันก่อนเลยนะครับ เราให้ดูกันแบบคร่าวๆพอนะครับคุณลูกค้าพอดีติดลูกค้าหน้าร้านอยู่ นะครับอ่ารถปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับผม ให้ดูแบบลวกๆเลยนะครับเช้านี้ ไม่ได้แบบพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับ เลขไมล์นะครับผมวิ่งอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะครับวิ่งอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน โล อ่าโอเควันนี้แบบ ลวกๆเข้ามาเลย <laughs> นะครับอ่าพอดีติดลูกค้าหน้าร้านเยอะนะครับผม
นี่ก็ลูกค้ามานะ
อ่า อ่านี่ก็เป็นลูกค้าก็มาดูรถแล้วก็ลูกค้าอยู่ด้านนู้นสองเจ้านะครับพอดีให้อีกท่านหนึ่งรับหน้าอยู่นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็แบบ ลวกๆเลยนะครับเช้านี้ลวกๆเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล สองพันสิบแปด แล้วก็ ฝากถึงเรื่องราคานะครับพอดีช่วงนี้เฮียเขาไม่อยู่นะครับผมแต่ว่ารถมันมาแล้วก็เดี๋ยวถ้าเฮียกลับมายังไงเดี๋ยวเราก็เอ่อแจ้งเรื่องราคากันหรือโทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับตอนนี้ราคาผมยังไม่ทราบรถยังไม่ได้ตั้งราคานะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าอย่าเพิ่งดราม่าเรื่องราคากันนะครับอย่างที่เราเคยแจ้งรถลงเทรลเลอร์บางทีเราไม่รู้เรื่องราคา นะครับผมอ่ะมาถึงอันนี้นะครับ โตโยต้า Hilux Revo นะครับผม รีโวนะครับเครื่อง สองพันสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าเลขใหม่ นะครับอ่าหายไปแล้ว เลขใหม่วิ่งอยู่ สามหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับเลขใหม่วิ่งอยู่ สามหมื่นหกพัน กว่ากิโลตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัว E มี multifunction ไม่ใช่ E พัทนะครับถ้า E พัทก็มีจอมีกล้องมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับประมาณนี้ อ่าให้ดูกันแค่คร่าวๆพอนะครับ เรื่องราคาก็อย่างอย่างที่บอกอย่าเพิ่งดราม่านะครับลองดูกันนะครับผม อ่าก็ดูกันคร่าวๆนะครับ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่หาเอ่อรถ ดีแม็ก ตัวเก่านะครับปีประมาณ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ก็มีมานะครับผมแต่ว่ารถยังไม่ได้มาวันนี้นะครับอ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปได้เลย ก็คือตอนนี้มีรายการซื้อเข้าแล้วนะครับผมก็อาจจะผ่อนสักห้าหกพันได้นะครับอย่างที่คุณลูกค้าหา ดีแม็ก ตัวเก่าๆนะครับก็ก็มีในรายการซื้อเข้าแล้วนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ทราบไม่ทราบราคาเหมือนกันอ่ะมาดูคันนี้นะครับ เอ่อรีโว โตโยต้ารีโวนะครับ อ่าสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับหลังคาแคลิบอย เอกสารนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมรถปี สองพันสิบห้า อ่าตามคศเลย นะครับ รถเกียร์ออโต้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันดีกว่า นะครับก็เรื่องร่องรอยนะครับขีดข่วนเล็กน้อยนะครับผมก็อันนี้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงคือรถมันไม่ได้ชนหนักนะครับคุณลูกค้าอย่างที่เคยบอกไว้รถมือสองยังไงก็ต้องมีทำสีนะครับบางคันก็ได้สีเดิมจากโรงงานก็มีนะครับที่เจ้าของเดิมไม่เคยเก็บสีเลย อ่าคันนี้วิ่งอยู่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะโอ้แดดสะท้อนแรงมากวิ่งอยู่หนึ่งแสนหนึ่งแสนกับเจ็ดพันโล นะครับวิ่งอยู่หนึ่งแสนกับเจ็ดพันโล อ่าวิ่งอยู่หนึ่งแสนกับเจ็ดพันโลเท่านั้นตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว E Auto ปีสิบแปด นะครับผมเช้านี้แบบมาแบบ ไวๆเลยนะครับก็คลิปนี้อาจจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำไปนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผ่านไปเรียบร้อยนะครับเป็น Revo ตัว E เกียร์ออโต้สี่ประตูนะปีสองพันสิบห้านะครับผม อ่ะมาดูคันนี้ Z Edition ตอนนี้ Z Edition คือมาแบบสต็อกแน่นๆเลย นะครับผมอ่ะลองไปชมกัน อ่ะเดี๋ยวลองมาดูด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าเลขไมล์มันจะวิ่งไปเท่าไหร่กันแล้ว อ่า Z Edition คันนี้วิ่ง ห้าหมื่น โล รถปี สองพันสิบเก้า นะครับตามเอกสารสำเนา ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม โอเค อ่ะก็ลองดูรอบๆกันแล้วเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับเช้านี้ไม่ยืดเยื้อนะครับผมถ้ายืดเยื้อเดี๋ยวคุณลูกค้าเบื่อ นะครับแล้วก็เรื่องราคาอย่างที่บอก ก็ ก็เอ่อโทรเข้ามาสอบถามได้หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับทาง ไลน์ แอดหรือจะ add ไลน์ส่วนตัวเข้ามาก็ได้นะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu
ดังนั้นธรรมชาติในการที่จะใช้สมุนไพรตัวสำคัญในการทลาย
D-Max นะครับหนึ่งจุดเก้า Z แต่ตัวนี้ ตัว Z เป็น
นะคะหนูอยู่ใน
เอ่อพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจะไม่มีจอนะครับเป็นตัว
เว็บไซต์ Aloha หนึ่งร้อยแปด ดอทคอม ค่ะ
Z Z ไม่จอไม่กล้องนะครับแต่ว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแทนนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่
เขา
เก้าหมื่น กว่ากิโล
ในการทำ
อ่า
เพิ่ม
อ้าวผิดไป
เพิ่ม
อ่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด วิ่งอยู่ เก้าหมื่น โล นะครับผม อ่าจะวนดูรอบๆก็ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะคงต้องปิดคลิปกันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆแต่ได้ใจความบอกรุ่นบอกปีพอนะครับในเรื่องราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้า ประมาณนี้นะครับ อยากให้รู้ว่าคือที่เรารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ